บทนำ ตำนานสองล้อที่ยังคงอยู่ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์ครอบครัวที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานหลายสิบปี และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้เผยโฉมเวอร์ชั่นใหม่ที่ปรับโฉมให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมทั้งคงไว้ซึ่งความประหยัด ความทนทานและความคุ้มค่าที่เป็นจุดเด่นมาโดยตลอด สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การใช้งานเชิงพาณิชย์เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ขีดขีดขีด ดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์ภายนอกให้ดูโฉบเฉี่ยว สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดเต็มระบบให้แสงสว่างชัดเจนยิ่งกว่าเดิมทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็มาในรูปแบบเลดเช่นกันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนน ขณะที่เรือนไมล์ใหม่ผสมผสานระหว่างหน้าจออนาล็อกและดิจิทัลทำให้ดูทันสมัยและอ่านค่าต่างๆได้ง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีสีสันใหม่ที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงเมทัลลิกน้ำเงินเข้มหรือดำด้านที่ตอบโจทย์ทั้งวัยรุ่นและวัยทำงาน ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ใหม่ประหยัดกว่าเดิม Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศที่ผ่านการพัฒนาให้รองรับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ได้อย่างสบายอีกทั้งยังให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ตอบสนองการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างราบรื่น ในขณะเดียวกันก็ยังคงเอกลักษณ์ด้านความประหยัดน้ำมัน โดยทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึงประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องใช้งานทุกวัน ขีดขีดขีด ฟีเจอร์และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ แม้จะเป็นรถรุ่นเล็กแต่ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ละเลยเรื่องความสะดวกสบายในการใช้งาน ถังน้ำมันความจุ ห้าจุดสี่ ลิตรช่วยลดความถี่ในการเติมน้ำมันเบาะนั่งกว้างขวางรองรับการโดยสาร สอง คนได้สบายพร้อมที่เก็บของใต้เบาะที่จุหมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมเบรกให้ความมั่นใจในการเบรกได้ดีนอกจากนี้ยังมีรุ่นที่มาพร้อมระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าให้เลือกตามความสะดวกของผู้ใช้งาน ขีดขีดขีด สรุป ความคุ้มค่าที่ไม่มีใครเทียบ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ที่เหมาะสมกับผู้ใช้ชาวไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นด้านความประหยัดสมรรถนะความทนทานหรือความสะดวกสบายในการใช้งานอีกทั้งยังมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวคู่ใจ หรือแม้แต่ใช้ในเชิงธุรกิจส่งของ ส่งอาหารเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้ยังคงยืนหนึ่งในใจของผู้ใช้ทั่วประเทศ